ยาวเหยียด
อันนี้คือฝั่งฝั่งฝั่งหนึ่งของถนนคอนกรีตนะครับ ก็คือยาวไปเลย
อืม
นิดนึงฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้จะมีพื้นที่เท่าที่เห็นนี้นะครับกลางตรงนี้ที่เห็นนะครับผ่านผ่านผ่านที่เลย
นี่เลย อืม
เพราะฉะนั้นที่เราก็จะอยู่ทั้งสองฝั่งถนนเลยนะครับ
อืม สองฝั่งนะครับ
จะปลูกสร้างนะครับอะไรก็ได้นะครับ สามารถเข้าออกได้สะดวกเลยติดถนนนะครับ
สวัสดีครับพบกับเราสองคนเอกกับชาญกับรายการ
พาไปคุย
ลุยไปทั่วนะครับ
วันนี้เราอยู่กันที่วิหารแก้วเจ้าแม่กวนอิมจังหวัด
นี่เลยฉะเชิงเทราเซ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 า
จัง อ่าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ครับ
วันนี้เราพามาดูที่นะครับ แปลงนี้นะครับ ทั้งหมด
เป็นไงบ้างครับ
ห้าสิบสาม ไร่คุณชาญ
โอ้โหห้าสามไร่อ่ะ
ที่เห็นไปสุดลูกหูลูกตาเนี่ยเขียวๆเนี่ยครับ
ยาวเหยียด
อันนี้คือฝั่งฝั่งฝั่งหนึ่งของถนนคอนกรีตนะครับ ก็คือยาวไปเลย
อืม
แล้วก็ยังมีอีกฝั่งหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือด้านนี้
นี่เลย พาดผ่านถนนไป
ข้ามมาอันนี้อันนี้คืออยู่ในแปลงเดียวกันนะครับ รวมห้าสิบสาม ไร่อันนี้เนี่ยที่เห็นปลูกข้าวเขียวๆอยู่นี้ ตรงนี้ก็จะเป็นค่อนข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนิดนึงฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้จะมีพื้นที่เท่าที่เห็นนี้นะครับตามตามแนวต้นข้าวนะครับ
นี่เลย อืมตรงนี้จะเล็กหน่อย
แล้วก็ อีกด้านหนึ่งของถนนก็คือข้ามมาฝั่งวิหารแก้วอันนี้ก็จะเป็น แปลงเดียวกันที่อยู่ใน ห้าสิบสาม ไร่ ก็จะยาวไปเลยสุดติดคลองนะครับ ยาวไปสุดติดคลองแล้วก็ฝั่งนี้ก็ติดกับวิหารแก้วเลย ตอนนี้ก็ปลูกข้าวอยู่นะครับ ก็อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
อืม ครับ
อยู่ในอำเภอเมืองนะครับ ตำบลวังตะเคียนนะครับ ตรงนี้
เดินทางสะดวก
ที่ติดคลองนะครับ แล้วก็เนี่ยมีถนนผ่ากลางตรงนี้ที่เห็นนะครับ ผ่าผ่านผ่านที่เลย เพราะฉะนั้นที่เราก็จะอยู่ทั้งสองฝั่งถนนเลยนะครับ
อืม สองฝั่งนะครับ
ไร่ละ หนึ่งจุดแปด ล้านหรือหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะครับ
อืม ราคาดีนะครับ
อ่าแล้วก็เจ้าของขายเองนะครับ ติดต่อพูดคุยนะครับ เจรจาหรือว่าจะต่อรองกันได้เลยนะครับ ใน พื้นที่ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ทั้งหมด ห้าสิบสาม ไร่นะครับ ไร่ละหนึ่งล้านแปดแสนบาทเท่านั้นนะครับ ที่สวยมากคุณชาญนะยาวไปสุดเลย
อืม ที่สวยมากครับ
แล้วก็ แน่นอนว่ามีถนนผ่านนะครับ ติดถนนสองฝั่งสะดวกสบายนะครับ จะทำ ธุรกิจนะครับ หรือว่าจะปลูกสร้างนะครับ อะไรก็ได้นะครับ สามารถเข้าออกได้สะดวกเลย ติดถนนนะครับ แล้วก็เข้ามาจากถนนใหญ่นิดเดียวเอง ราคา หนึ่งจุดแปด ล้านบาทนะครับ ห้าสิบสาม ไร่ที่อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา มาจากวัดหลวงพ่อโสธรแค่
อืม
ไม่ถึง สิบ กิโลนะครับ ใกล้ๆ
สิบกิโลนะฮะ
ใกล้ๆเลยครับ
ไปไหว้ได้นะครับ
พื้นที่สวยนะครับ เดี๋ยวเรามีรายละเอียดเพิ่มเติมให้ดูก็อย่าลืมโทรมาสอบถามหรือว่าทักไลน์กันเข้ามาได้ถ้าสนใจ
อืม
ที่ที่นี่นะครับ อยู่ใกล้กับ วิหารเจ้าแม่กวนอิมอย่าว่าใกล้เลยติดเลยดีกว่า
ติดเลยครับ
ใกล้หลวงพ่อโสธรนะครับ
ครับ
ครับ วันนี้นะครับเรามาให้ดูกันแล้วนะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดกันแล้วก็คุยรายละเอียดกันได้เลยครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ